สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เข้ามา ไหว้วัดปริวาส ค่ะ นั่งในบริเวณหลวงพ่อ สุโขทัยนะคะ งามมากเลยค่ะ โอ้ภาพผนังก็ สวยมากดูองค์ก่อนนะคะ มีสามสีเลยค่ะองค์ท่านหลวงพ่อสุโขทัยนี่สีเขียวค่ะ สีฟ้าหรือน้ำเงิน สีม่วง โอ้ยองค์งามเหลือเกินค่ะ ดูไปนะคะภาพผนัง หน้าต่าง บริเวณ งามมากเลยค่ะบนเพดาน ฝีมือทั้งนั้นค่ะ สองสาวหนุ่มๆนั่งพัก ผ่อนอยู่ แค่นี้ก่อนนะคะ
ถ่ายวิดีโอนะถ่ายไปเรื่อยๆได้แค่ไหนแค่นั้น เป็นงานปั้นนูนสูงนะครับประดับกระจก ก็เป็นอะไรที่ แปลกแตกออกไปอีกนะครับ มีพระแล้วก็มีงานศิลป์นะครับ แล้วแต่จะใส่ปั้นใส่อะไรลงไปนะครับไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นของพุทธศาสนานะครับ ก็แปลกดีนะครับ กำลัง สร้างอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นบนเพดานนะครับ สูงไปแล้วจะเป็นงานปั้นบนสูงนะครับ เดี๋ยวลงมาดูฝั่งนู้นฮะกำลังทำครับ สำหรับช่างไทยนะครับก็เรียกว่าของเราก็ฝีมือนะฮะ ฝีมือครับ ก็ไม่ต้องไปอายใครนะครับงานเรามาก็ดีนะครับ เขมรอยากเคมก็มาลองดูนะครับมาก๊อปปี้ไป ทำได้ก็เอานะครับ
เข้าไปว่าเขาจะต้อง
เข้ามาก็เจอต่างประเทศนะครับจะเป็นญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่ที่มานี่ก็ดูจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ มาลงกันไว้นะ หาอินเทอร์เน็ต YouTube อะไรพวกนี้เข้ามาก็เจอแล้ว สวยงามนะครับ
อยู่ชั้นนี้อยู่แล้ว เนี่ยใช่ไหม1 2 3นี่มั้งไง อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ของ Terminal 21 อันนี้เป็นโซนขนมหวาน อันนี้คือมากะลอง กินไม่ได้นะ เขาทำจำลองเอาไว้ ห้องน้ำสวยไหม
ถ่ายห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำคนพิการ อันนี้จะเป็นห้องน้ำหญิง เข้าไปดูกัน หรูไหม ห้องน้ำหญิง พี่น้อย
ฮะ
<laughs> ถ่ายวิดีโอ
โอ้โห สวย
ห้องน้ำสวยไหม
สวยมากเลยเยี่ยมไปเลย
ทำธุระเรียบร้อยแล้ว พี่หมู
ฮะ
ห้องน้ำสวยไหม
สวยจ้า สวยมากเลย
<laughs>
สวยมากเลยหลงอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
มีโซนขนมหวานเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนห้องอาหารเดี๋ยวจะหลงมา
ถ่ายวิดีโอไปเลย เข้าไป อันนี้ห้องน้ำเป็นโซน เจแปนเซ เอ้ย อะไรนะ อาหารญี่ปุ่น โซนอาหารญี่ปุ่น
อันนี้เป็นเส้นนะ
อันนี้ noodle
เส้นบะหมี่
noodle
เนี่ยเส้นบะหมี่เนาะ
อันนี้เป็นชามบะหมี่
อันนี้เส้นมัน
อืม
เส้นบะหมี่จ้ะ
อืม
ข้างบนเนี่ยสวยมากเนี่ยข้างบนนี่สวยงามมากเลย เส้นบะหมี่ทั้งนั้นเลย เนี่ยเส้นบะหมี่ทั้งนั้นเลย ของซูชิ
อืม
นะ อันนี้เคาน์เตอร์จ้ะ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ มีเครื่องปรุงทุกอย่างเลย สวยงามมาก โคมไฟประดับสวยมากเลย
นี่มีตะเกียบด้วย
โอ้ย
อันนี้ตะเกียบใหญ่ อันนี้คือตะเกียบใหญ่โตมาก
เนี่ย ราเมง
ราเมง ใหญ่โตมาก
หมูแต่ในห้องน้ำเหมือนกันกดระบบ
ไม่รู้เดี๋ยวดูตรงนี้
เปลี่ยนแต่ตรงนี้เท่านั้นเอง
ในห้องน้ำชาย
ห้องน้ำชาย
เดินไปเลย <laughs> เดี๋ยวมีคนมาถ่ายเขา
ห้องน้ำหญิง โอ้แม่น อันนี้คืออาหารหน้าห้องน้ำ
<laughs>
อย่าเข้าใจกันว่าเป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเข้ามาผิด
ถ่ายวิดีโอเลย
เข้าไปเลย
บริเว ณข้างใน โอ้โห
ไม่มีถ้วยบูชา
อ่างล้างมือ สวยงามมาก
ใช่
อ่างล้างมือสวยงามมากเลย
พี่น้อยไปเดินเข้ากล้องสิ
ฮะ
เดินไปกับพี่หมูนะคะ
อ๋อ สวยงามมากค่ะ สวย
เยี่ยมมากเลยค่ะ เยี่ยม โอ้ห้องน้ำ
นี่มีชาม <laughs> ชามห้องน้ำ
ถ้วยชามค่ะ โอ้ โอ้สวยมาก
พี่น้อยยืนอย่างนี้เห็นกระจก <laughs> หันไปทางกระจกเลยหันหน้ากระจก
ที่ประตูห้องน้ำมันยังทำเป็นถ้วยชามเลย
อืม
สวยอะไรอย่างนี้
อืม
กระจกบานเบ้อเลย กระจกบานเบ้อเลย
เนี่ยหมู
กระจกบานเบ้อเลย
อยากหมูดูห้องน้ำแต่มันมีปุ่มอยู่
โอ้ยมีถ้วยอยู่ข้างบนด้วยค่ะ
ถ้วยข้างบนด้วย
มีถ้วยมาอยู่ข้างบนด้วย ถ้วยบ้าหมี่ เห็นไหมคะถ้วยใหญ่ๆเห็นไหมคะ ถ้วยเบ้อเลย หน้าประตูน้อยปิดแต่เดี๋ยวต้องมาล้างกันใหม่นะไม่มันมีรูปไอ้นั่น
ไม่เป็นไร ฮะ
มีรูปเนี่ยจะบอกเขา
หน้าประตูห้องน้ำยังเป็นรูปอาหารเลยค่ะ หน้าประตูห้องน้ำเป็นรูปอาหารนะคะ อย่าเผลอเอาเข้าไปทานข้างในอะค่ะ
เปิดเข้าไปคือห้องน้ำเปิดเข้าไปคือห้องน้ำเองค่ะ เอ๋
ไม่ใช่ห้องอาหาร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำออโต้ค่ะ มีปุ่ม
เนี่ยหมูเรากดตรงนี้เห็นไหม
อัตโนมัติชำระ ปุ่มชำระอัตโนมัติ
เห็นไหม เนี่ย ก็จะมีอย่างนั้นนะเวลาเรามันจะมาตรงนี้
พี่หมูลองดิ
ถ้าหมูกดธรรมดาก็อันนี้อ่ะ ถ้ากดไม่มาปุ่มนั้นอ่ะสงสัย เขาจะมีระดับมันไง
ไปไม่รู้ตุ๋ยเข้าหรือเปล่า
เสร็จสิ้นห้องน้ำหญิง อะ
เดี๋ยวไปต่อห้องน้ำชั้นต่อไปนะคะ